สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า ยอดโหวตสนับสนุนถอดถอนศรีสุวรรณพุ่ง สองจุดสอง หมื่น ฉุดแคมเปญเก่า ถอดกกต.ขยับตาม ความคืบหน้ากรณีมีชาวเน็ตทำแคมเปญผ่าน change dot org เชิญชวนให้ประชาชนโหวตถอดถอนศรีสุวรรณจรรยาออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากการที่นายศรีสุวรรณจรรยาร้องเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้ง เกี่ยวกับป้ายหาเสียงของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ซึ่งทำให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครล่าช้าของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์โดยเลื่อนมาพิจารณาเมื่อวานนี้ โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม มีผู้สนับสนุน สองหมื่นสองพัน คน ถือว่าตัวเลขผู้สนับสนุนวิ่งขึ้นทุกนาที ขณะที่แคมเปญถอดถอนกกต.เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการเลือกตั้งใหญ่ โดยช่วงนั้นมีกระแสข่าวการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ได้รับบัตรเลือกตั้งผิดเขต แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้กาไปเถอะ รวมถึงมีกระแสข่าวบัตรเขย่ง ซึ่งตอนนั้นมีการโหวตรณรงค์แคมเปญถอดถอนกกต.ที่ change dot org เช่นกัน และมีผู้ร่วมโหวตสนับสนุน แปดแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รายชื่อ ล่าสุดขณะนี้ยอดขยับมาเป็น แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก คน โดยก่อนหน้านี้ศรีสุวรรณเย้ย บ่ายนี้ หนึ่งจุดสามแปด ล้านคน ชักดิ้นเป็นไส้เดือน บนขี้เถ้าเจอทัวร์ถล่มยับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ศรีสุวรรณจรรยา ระบุข้อความว่า บ่ายนี้ได้ข่าวจะมีคนกรุงเทพมหานคร หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น คน ดิ้นชัก ดิ้นงอ เป็นไส้เดือนกิ้งกือ บนกองขี้เถ้าไฟ ไม่รู้ว่าจะเฮหรือโฮ โดยโพสต์ดังกล่าวมีชาวโซเชียลเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพันสามร้อย คอมเมนต์ และแชร์ไปกว่า สามร้อย ครั้ง โดยส่วนใหญ่เข้าไปถล่มอาทิเช่น ร้องเรียนเพื่อความสะใจ รับผิดชอบผลที่จะเกิดขึ้น ไหวใช่ไหม คุณต้องเกิดมาจากครอบครัวแบบไหนกัน ถึงได้พิมพ์หรือแสดงความคิดเห็นออกมาเช่นนี้ ถัดมาก็บอกว่า คนจองกฐินอย่าแย่งกันค่ะ ต่อแถวกันนะคะ โอ้ย ข้างหลังอย่าผลักค่ะ ถัดมาก็บอกว่า คนแบบนี้น่ะโตมาสังคมแบบไหนนะ ไม่เคยเห็นทำอะไรมีคุณค่า เห็นแต่ยกหางตัวเอง คิดว่าตัวเองทำดี เป็นคนดี เป็นต้น ความคืบหน้าโซเชียลเดือด ผุดแฮชแท็กกกต.เป็นจุดๆๆอะไร เหตุยังไม่รับรองชัชชาติเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยังไม่พิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลขแปดในนามอิสระได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า คะแนน ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกต.อย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ ซึ่งใน Twitter ได้มีแฮชแท็ก กกต.เป็นจุดๆๆอะไรขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ Twitter ของประเทศไทย อย่างไรก็ตามทางกกต.ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ยื้อเวลาหรือกลั่นแกล้งคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า คะแนน แต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ซึ่งผู้ใช้ Twitter ส่วนใหญ่ไม่พอใจที่กกต.ยังไม่รับรองคุณชัชชาติเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้งที่คุณชัชชาติได้คะแนนในการเลือกตั้งมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคะแนนเสียง อีกทั้ง ยังมองว่า กกต.ดึงเวลาในการรับรองผลเป็นเพราะการร้องเรียนเรื่องป้ายหาเสียงที่มีการร้องเรียน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายความคิดเห็นอาทิเช่น คนแรกบอกว่าพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องชาวไทยโทรไปที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่สี่ กกต.ว่ามันเป็นมะเขืออะไร ถึงไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการของคุณชัชชาติ คุณชัชชาติอาจจะรอได้แต่ประชาชนรอไม่ได้นาทีเดียวก็เสี่ยงไม่ได้กับ พวกหัวดอนี่น่ะแก่กะโหลกกะลาแก่แค่มีผมงอกอยู่บนหัว แฮชแท็ก กกต.เป็นจุดๆๆอะไร คนถัดมานะครับบอกว่าประชาชนเลือกเขามาแต่มาทำแบบนี้ก็เหมือนไม่ฟังเสียงประชาชนเลยนะและสรุป ประชาชนทำอะไรได้บ้างหรือต้องโดนรัฐบาลและกกต.เอาเปรียบอยู่แบบนี้เหรอช่วยฟังเสียงประชาชนหน่อยได้ไหม ถัดมานะครับบอกว่าเขาไม่เลือกชัชชาติมาเป็นผู้ว่าเพราะว่าชัชชาติจะทำกระเป๋าจากป้าย ที่เขาเลือกเพราะอยากได้ความเจริญ คนถัดมานะครับบอกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านเสียง สองจุดหก ล้านตีนค่ะถ้ามันอยู่กันอย่างสันติไม่ได้ก็ต้องส้นตีนเท่านั้นแหละตั้งแต่เกิดจนใกล้ตายอยากเห็นแค่กะลาที่ครอบตัวอยู่ว่างั้นน่ะถัดมานะครับบอกว่า ยุบไปเถอะหน่วยงานไร้ประโยชน์แบบนี้ ถ้าจะเลือกตั้งทีน่ะค่อยตั้งกรรมการขึ้นมาเป็นครั้งครั้งไปจะดีกว่าเป็นหน่วยงานไม่มีประโยชน์แถมขัดขวางการเจริญอีก ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์จุฬาชี้ร้องเรียนเลือกตั้งไม่สุจริต คนฟ้องต้องรับผิดชอบยันกฎหมายไม่ให้ร้องเรียนเรื่อยเปื่อย สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์สิริพันธ์ นกสวนสวัสดี อาจารย์ภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก สิริพันธ์ นกสวนสวัสดี ระบุว่าคนร้องเรียนว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรม หรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ต้องรับผิดชอบข้อร้องเรียนของตนเองด้วย กฎหมายไม่ได้ปล่อยให้ร้องได้เรื่อยเปื่อย หากพบว่าเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อไม่ให้มีการประกาศผลเลือกตั้งมีโทษจำคุก ห้าถึงสิบ ปี ปรับ หนึ่งถึงสอง แสนบาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของผู้นั้น ยี่สิบ ปี วงเล็บมาตรา หนึ่งหนึ่งแปด วรรคสอง พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สองห้าหกสอง โดยอาจารย์สิริพันธ์ยังให้ความเห็นเรื่องการรับรองผลการเลือกตั้ง ระบุว่าการให้กกต.มีเวลารับรองผลเลือกตั้งสสถึง หกสิบ วัน และเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร บวกสก สามสิบ วัน เป็นเรื่องไม่จำเป็น ควรทบทวนแก้กฎหมายที่วางกรอบเวลายาวนานเช่นนี้ หากไม่พบว่านับคะแนนผิดรวมคะแนนพลาด ก็ควรจะประกาศรับรองทันที ส่วนการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนสามารถทำภายหลังได้ การเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักร เมื่อต้นปีกกต.ใช้เวลาเกือบ หกสิบ วัน กว่าจะรับรองคุณสมบัติสุรชาติเทียนทอง หวังว่าหลังการประชุมวันที่ สามสิบ พฤษภาคม กกต.จะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้ประชาชนโล่งใจ การชะลอการรับรองผลโดยอ้างกรอบตามที่กฎหมายกำหนด ทำให้เกิดสุญญากาศในการบริหาร ทำให้ประชาชนกังวลว่าเสียงของตัวเองอาจถูกอุ้มหาย และทำให้ประชาชนขาดความศรัทธา เชื่อมั่นต่อการทำงานของกกต.เอง ประชาชนลุ้นผลการเลือกตั้งแล้ว ยังต้องลุ้นว่ากกต.จะใช้อำนาจเที่ยงธรรมหรือไม่ ความคืบหน้า ชัชชาติขอหนึ่งเดือน สางหนี้สายสีเขียว ชี้ไม่เข้าสภา แต่เอาเงินไปจ่ายหนี้ ความคืบหน้าล่าสุด ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ที่ชุมชนหลังสน.ทองหล่อ ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงความชัดเจนที่กรุงเทพมหานครจะเข้ามาดูแลและบริหารจัดการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ว่ายังตอบไม่ได้เพราะกกต.ยังไม่รับรองผลการเลือกตั้ง แต่มองว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะสิ่งที่ทำคือการไปดูสิ่งที่คนอื่นทำ และนำผลมาชี้แจงไม่ได้จะเข้าไปทำอะไรใหม่ ซึ่งสิ่งที่ต้องไปดูคือเรื่องสัญญาต่างๆ เบื้องต้นวางกรอบว่าจะใช้เวลาดูเอกสารทั้งหมด หนึ่ง เดือน ซึ่งยืนยันว่าทำงานโดยคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้สื่อข่าวถามว่าได้คุยกับพรรคเพื่อไทยเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวหรือไม่ คุณชัชชาติกล่าวยืนยันว่ายังไม่ได้คุยเพราะส่วนนี้เป็นนโยบายที่พูดเองเมื่อตอนหาเสียง ซึ่งตนมีจุดยืนเรื่องการทำงานที่ต้องมีความโปร่งใส ส่วนข้อกังวลเรื่องของภาระหนี้ของกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติกล่าวว่า หลังปี สองห้าเจ็ดสอง รถไฟฟ้าสายสีเขียวจะอยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครทั้งหมด ดังนั้น สิ่งแรกที่ต้องประเมินคือจำนวนหนี้สินที่กรุงเทพมหานครต้องแบกรับ หนี้ส่วนนี้จะนำเข้ามาหารือในสภากรุงเทพมหานครด้วย เพราะเท่าที่ทราบที่ผ่านมายังไม่เคยมีการนำเรื่องนี้เข้าสภากรุงเทพ แต่กลับมาของบประมาณนำไปจ่ายหนี้ทำให้สภากรุงเทพไม่รับ ซึ่งหนี้ บี ที เอส ทั้งหมดเราไม่ได้เป็นคนทำ มันเป็นเรื่องในอดีตเป็นสิบปีแล้ว ดังนั้นต้องเอามาคลี่คลายว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร ให้เข้าใจตรงกัน แล้วมาหาทางแก้ร่วมกัน เราไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไร แค่เข้ามาดูเท่านั้น ส่วนที่มีกระแสนายคีรี กาญจนพาส ประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัด จะเข้ามาแสดงความยินดีและหารือเรื่องรถไฟฟ้า คุณชัชชาติกล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่มีการพบกัน ด้านนางเกตรา ธัญลักษณ์ภาค กรรมการผู้จัดการบริษัท เสนาดีเวล็อปเมนต์ อดีตอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า จะมีทีมงานการเงินเข้ามาร่วมหารือด้วย และประเมินว่ารายได้หลังปี สองห้าเจ็ดสอง จะนำไปใช้จ่ายส่วนใดได้บ้าง